ไปที่ตลาดเนินสูงค่ะ เป็นตลาดค้าส่งผลไม้นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีก็ว่าได้ ที่นี่ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วค่ะสำหรับตลาดค้าส่งผลไม้เนินสูงหลังจากที่ผลผลิตทุเรียนพันกระดุมและพันชนีรุ่นแรก ตอนนี้ทยอยออกสู่ท้องตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าผลผลิตส่วนใหญ่เนี่ยนะสิถูกล้งค่ะแย่งซื้อเพื่อที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศ ราคาสูงกว่ามาเร่ขายตามตลาดค่ะ โดยที่ตลาดเนินสูง ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่จันทบุรีค่ะ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีเลยนะคะ ซึ่งก็พบค่ะว่ามีชาวสวนตอนนี้เนี่ยเริ่มนำทุเรียนสายท้ายรถกระบะมาขายกันแล้ว แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมารับซื้อทุเรียนกันอย่างคึกคักเลยค่ะ โดยชาวสวนเนี่ยเขาก็จะเลือกขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นขาประจำรู้จักกันมามาตลอดเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ค่ะท่านผู้ชมผลผลิตปีนี้ตอนนี้ยังไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงต้นฤดู และประกอบกับว่าปีนี้อากาศแปรปรวนค่ะทำให้ทุเรียนเนี่ยออกกระจายตัวหลายรุ่น แล้วก็ที่ตัดได้ในช่วงนี้ก็คือทุเรียนพันธุ์กระดุมและพันธุ์ชะนี บางส่วนที่ติดดอกมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาปีหกสามนะคะ แล้วก็ส่วนพันหมอนทองตอนนี้จะเริ่มตัดได้ประมาณกลางเดือนเมษายนนี้แหละค่ะ พันหมอนทองก็จะเริ่มทยอยออกสู่ท้องตลาด และลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาเลือกซื้อไปขายต่อตามตลาดนัดไปขายตามต่างจังหวัดต่างๆ ราคาค่ะที่ตกลงซื้อขายตามแต่ละขนาดของรูปทรงตามแต่ลักษณะน้ำหนักของทุเรียน ก็มีราคาตั้งแต่ แปดสิบ บาทถึง สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ โดยคุณโดมไพรเพชรภักดี ซึ่งเป็นพ่อค้ารับซื้อทุเรียนที่นำไปเร่ขายตามต่างจังหวัด วันนี้ก็มาซื้อทุเรียนที่ตลาดเนินสูงมาทุกปีเลยนะคะ บอกว่าปีนี้เนี่ยซื้อยากมาก เพราะว่าทุเรียนมีราคาแพง ส่วนใหญ่ชาวสวนปีนี้ทำผลผลิตได้คุณภาพเป็นมาตรฐานส่งออก รูปทรงดีน้ำหนักได้ตามที่ลงต้องการ จึงนำไปขายตามลงส่งออกได้ราคาดีกว่ามาขายในตลาดส่งแบบนี้ส่งผลให้พ่อค้าเร่ที่ไม่มีทุเรียนนะคะ ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเอาไปขายต่อเหมือนปีที่ผ่านมาคือปีนี้หาทุเรียนยากจริงๆนะคะ
กัน ไปขายต่ออีกทีใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
ครับผมราคาเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็แพงครับผมช่วงนี้ราคามันจะสูงหน่อยครับ
ราคาตอนนี้ก็คือกิโลกรัมประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นเบอร์ตลาดก็อยู่ประมาณเก้าสิบ ถึงร้อยครับร้อยสิบถ้าเป็นเบอร์กล่องก็ประมาณร้อยกว่าครับร้อยแปดร้อยเก้า
คัดหรือดูทุเรียนยังไงครับที่ไม่ให้มันอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ดูหนามครับผมให้หนามมันแห้งครับผม
อืม ก็คือที่เอาไปทุกทุกลูกก็คือไม่มีทุเรียนอ่อนแน่นอน
ครับผม
ค่ะส่วนแม่ค้าขายทุเรียนที่แผงรับซื้อผลไม้ที่ตลาดเนินสูง คุณน้อยนะคะ คุณน้อยบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้ากลับมาซื้อขายทุเรียนตามปกติ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าที่ควร คงจะต้องรอหลังวันที่ สิบห้า เมษายน เพราะว่าจะครบกำหนดตัดทุเรียนออกขายของชาวสวน ช่วงนี้ก็จะมีเพียงทุเรียนพันกระดุมและพันชนีบางส่วนเท่านั้น ราคารับซื้อก็อยู่ประมาณกิโลกรัมละ แปดสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ ตามแต่ขนาดแต่ละน้ำหนัก ทางร้านเองก็สร้างความมั่นใจในผลผลิตเหมือนกันนะคะ ว่าไม่ขายทุเรียนอ่อนแน่นอน ถ้าหากซื้อไปแล้วไม่มั่นใจ ขอให้ถ่ายรูปทุเรียนและร้านค้าที่ซื้อเอาไว้เป็นหลักฐาน เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะจะได้นำมาเปลี่ยนมาคืนมาพูดคุยรับผิดชอบสินค้ากันได้ค่ะ
บรรยากาศซื้อขายเอ่อทุเรียนในตลาดเนินสูงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีมีคนมาซื้อปกติค่ะ แต่ไม่เยอะ
ช่วงนี้ผลผลิตส่วนใหญ่ที่ออกมาเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
กระดุมค่ะ
อ๋อตอนนี้ขายดีดิ
ค่ะ กระดุมขายอยู่ตอนนี้เก้าห้า ขายให้ให้จากแผงตรงนี้นะ
ครับ
แต่เราซื้อเข้ามาเนี่ยประมาณสักแปดสิบห้ากับเก้าสิบไม่เกินนะ ราคาอย่าซื้อต่ำเกิน ถูกเกินนะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะไม่ปน ถ้าบางที่ร้านที่คัดดีๆอ่ะเยอะนะ
ครับ
เออมาซื้อแล้วบอกเขาตกลงกับเขาได้ ใช่ไหม
ครับ
คัดได้อะไรประมาณนี้